คลิปนี้จะมา แก้แจ้งเตือนเนาะสำหรับคนที่ bypass iPhone ที่ bypass มาแล้วเนาะ แต่ว่ามันบ่มีแจ้งเตือนบ่มาอีหยังต่างๆนานาเนาะฉะนั้นเราจะมาสอนการแก้แจ้งเตือนด้วยโปรแกรม Unlock Tool เนาะ ถ้าว่าสำหรับใครที่เคย bypass มาแล้วแต่ว่ามันบ่แจ้งเตือนเนาะ ถ้าว่าใครมี Unlock Tool ก็ใช้ Unlock Tool แก้ ก่อนอื่นไปเลยท่านผู้ชมก็ต้อง jailbreak มือถือก่อนนะมือถือที่จะแก้แจ้งเตือนเนาะสำหรับเครื่องที่ bypass มาแล้วนะ บ่ต้องไปล้างบ่ต้องไป restore มัน มีแต่ jailbreak เห็นบ่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สถานะเฮา jailbreak แล้วเนาะ iPhone 8 ลูกค้าไป bypass มาแล้วเนาะมันบ่มีแจ้งเตือนบ่มาเฮาจะลองเบิ่ง เฮาก็เปิด Unlock Tool ก่อน เปิดโปรแกรม Unlock Tool ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Apple หลังจากท่านผู้ชมเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วเนาะมาที่ใน Apple แล้วเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ bypass passcode มาเนาะ bypass รหัสหน้าจอมาเนาะแล้วมันบ่แจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมมาคลิกคำว่า Fix Passcode Notification ตัวนี้เนาะ โอเคตัวนี้เนาะคลิกเข้าไปเนาะแต่ว่าเครื่องของเฮานี่เฮาบ่ได้ bypass passcode เฮาบ่แม่นแล้วบ่ได้ bypass passcode แล้วเฮาก็จะมาแก้แต่ Fix Facetime แล้วก็ iMessenger เนาะแล้วว่า iMessage เนาะเพราะว่าเครื่องเขา bypass มาแล้วแต่ว่ามันบ่มีแจ้งเตือน เฟซไลน์ยังบ่เด้งต่างๆนานาเนาะแล้วก็แอปธนาคารใช้บ่ได้เนาะฉะนั้นเราจะมาแก้ในส่วนนี้เนาะฉะนั้นของเฮาเราจะมาขอคลิกตัวเทิงนี้ ฉะนั้นเครื่องของเฮาเราจะคลิกแต่ Fix Facetime แล้วก็ iMessage เนาะ แล้วก็รอเนาะ รอจนกว่าโปรแกรมมันจะทำงานจะครบ 100% เครื่องที่จะคลิกได้นะถ้าว่าท่านผู้ชมไป บายพาสมาแล้ว แต่ว่ามาคลิกแล้วมัน error อันให้เช็คเบิ่งมือถือท่านผู้ชมมัน jailbreak หรือยังเนาะเพราะว่าบางคนบ่เข้าใจเครื่องบายพาสมาแล้วมันเคย jailbreak แล้วบายพาสแต่เวลาเราใส่ไปเราปิดเปิดเครื่องมันก็ jailbreak มันจะหายฉะนั้นต้อง jailbreak อีกรอบแล้วค่อยมาคลิกใหม่ โอเคเนาะของเราเนี่ยสำเร็จแล้วเนาะ หลังจากนั้นเราจะไปแก้แอปธนาคารเนาะมาในส่วนของนี่บ่ ฟังก์ชันเนาะ เด้มันจะอยู่ในนี้ก่อนอื่นมาเลยเราจะ คลิกตัวเทิงนี้ก่อนเนาะสำหรับคนที่ต้องการจะปิดการล้างเครื่องหรือว่า disable factory reset เนาะคลิกในตัวเทิงนี้เนาะเพื่อว่าเพื่อหยังก็เพื่ออันบ่ให้ท่านผู้ชมไปเผลอล้างเครื่องเนาะล้างเครื่องมันก็ จะอันบายพาสเฮาก็จะหายหลายคนก็จะบายพาสเองบ่เป็นก็ฉะนั้นมาปิดตัวนี้เพื่อปิดมันเนาะแล้วก็ตัวที่2สำหรับคนที่ต้องการปิดอัปเดตเนาะ OTA อัปเดตก็คลิกเข้าไปเนาะ การปิดนี่มันก็จะช่วยให้เฮานี่เครื่องของเฮานี่มันจะบ่แจ้งเตือนเรื่องการอัปเดตเนาะเครื่องมันจะบ่อัปเดต auto มันก็จะป้องกันการบายพาสของเฮาเนาะแล้วก็ที่3ที่สำคัญเนาะ ในส่วนนี้ก็สำคัญเนาะเพราะว่าคนเจอหลายสำหรับคนที่ใช้มือถือที่บายพาสมาเนาะบ่ว่าจะท่านผู้ชมจะไปลบ jailbreak แล้วเนาะหลังจากเฮาบายพาสไปลบ jailbreak แล้วแต่มันก็ยังบ่แก้บ่หายในส่วนนี้ก็คือเวลาเฮาไปโหลดแอปเกี่ยวกับธนาคารหรือว่าแอปธนาคารมาแล้วเฮาเปิดขึ้นมาแล้วมันจะเตือนระบบความปลอดภัยนู่นๆนี่ๆมันบ่ให้เปิดเนาะมันบ่อนุญาตฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมมาคลิกคำว่า Fix Bank Application เนาะ คลิกเข้าไป รอมันทำงาน โอเคเนาะ Fixing Bank Application เนาะ ปิด Reset แล้วก็ปิดอัปเดตแล้วก็แก้แจ้งเตือนแอปธนาคารเนาะ หลังจากนั้นก็มีหยังอีกบ่ บ่มีหยังเนาะ เฮาลืมฟังก์ชันหนึ่งเนาะก็คือมาในหน้านี้เนาะมันจะมีคำว่า Hidden iCloud เนาะ ก็คือในตัวนี้เนาะกรณีนี้ก็คือว่าเฮาสมาคลิก Hidden ก็คือว่าซ่อน iCloud ที่อยู่ในเครื่อง บ่ว่าจะเป็นเครื่องที่เฮาบายพาสมาแล้วแต่ว่ามันยังมี iCloud โซ่อยู่เนาะ แต่ว่ามันอาจจะบ่แจ้งเตือนแต่เฮาอยากซ่อนแต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันซ่อนได้บ่ลองมาคลิกเบิ่งแต่ว่าปกติแล้ว Hidden iCloud นี่มันจะซ่อนในส่วนของ เวลาเครื่องที่ Open Menu เครื่องที่ว่ามันเด้งรหัสเจ้าของเก่ามาให้เฮาป้อนตลอดเนาะหมายถึง iCloud เนาะมันเด้งให้ใส่รหัส เป็น iCloud เจ้าของเก่าเจ้าของเดิมแต่ว่าเฮาเอาออกบ่ได้เพราะว่ามันมีรหัสอยู่เนาะ เฮาก็สามารถมาคลิกในส่วนนี้ได้เนาะ เฮาจะลองคลิกเบิ่งเนาะ มันจะมีผลหยังบ่ ในขณะที่เฮาคลิกนี่เนาะมือถือของเฮาเนี่ยมันจะหน้าจอมันจะดับลงไปมันคล้ายๆเดียวกับมันปิดเปิดที่จริงมันบ่แม่นเนาะแต่ว่าบ่ต้องตกใจเนาะหลังจากเฮาแก้สำเร็จแล้วเนาะให้ท่านผู้ชมไปลองปิดเปิดมือถือเบิ่งเนาะปิดเปิดเครื่องของท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วก็เช็คเบิ่งการแจ้งเตือนของท่านผู้ชมว่ามาครบหรือยังเนาะหรือว่า มาคลิกในส่วนโปรแกรมนี้ก็ได้มันบอกว่า reboot device เนาะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนาะคนที่ยังบ่ฮู้ ขอขอบใจ